สวัสดีครับ การที่เราแบกอะไรหนักๆนานๆเนี่ยนะครับ บางทีมันไม่ใช่แค่ทำให้เราเตี้ยลงนะ แต่มันอาจจะส่งผลเสียแบบ ร้ายแรงไปเลย ถึงขั้นพิการได้เหมือนกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ สัญญาณเตือนต่างๆ แล้วก็ความเสี่ยงที่อาจจะซ่อนอยู่
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ คือเป้าหมายเราวันนี้เนี่ย เราอยากจะมาดูสัญญาณเตือนจากร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็พวกภาวะบางอย่างที่อาจจะทำให้กระดูกเราเปราะบางลงแบบว่า โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ แล้วก็ความสำคัญของการฟังเสียงเตือน ทั้งจากตัวเราเอง แล้วก็คนรอบข้างด้วยค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจความเสี่ยงพวกนี้มากขึ้น
มีเคสตัวอย่างที่แบบชัดมากเลยนะครับ คือรอนนี่โคแมนนะครับ นักเพาะกายระดับโลก แชมป์8สมัยเลยนะ คือแข็งแรงมากๆ แต่กลายเป็นว่าเขาฝืนทนปวดหลัง ตอนที่ยกน้ำหนักแบบหนักมากๆ ซ้ำๆอะครับ เคยมีเสียงป๊อกดังจากหลังเลยนะ แต่ก็ไม่สนใจไม่ยอมหยุด
โห
สุดท้ายก็ต้องผ่าตัดหลังเป็น10ครั้งเลยครับ ตอนนี้คือเดินเองไม่ได้แล้ว ต้องใช้ไม้เท้าหรือไม่ก็รถเข็น
อืม
อันนี้มันสะท้อนทับเลยว่าความมุ่งมั่นที่มัน มากไปจนกลายเป็นดื้อไม่ฟังใครเนี่ยมันอันตรายได้เหมือนกันนะครับ
เป็นตัวอย่างที่โอ้โห ชัดเจนมากค่ะ แล้วก็นำมาสู่เรื่องสัญญาณเตือนที่เราควรจะสังเกตกันอย่างจริงจังนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออาการปวดหลังนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะถ้าปวดทุกครั้งที่แบบยกของ แบกของ หรืออยู่ๆก็ปวดรุนแรงขึ้นมา 2 ก็คือพวกอาการที่เกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ อย่างเช่น ปวดร้าวลงขา มีอาการชา หรือว่าขาอ่อนแรง อันนี้อาจจะบอกว่ามีเส้นประสาทโดนกดทับอยู่ค่ะ
อ๋อครับครับ แล้วมันมีอาการแบบไหนที่เรียกว่าฉุกเฉินต้องรีบไปหาหมอทันทีเลยไหมครับ
มีค่ะ อันนี้สำคัญมาก ถ้าถึงขั้นแบบควบคุมการปัสสาวะหรือว่าอุจจาระไม่ได้นะคะ หรือมีอาการอัมพาตไปเลยเนี่ย อันนี้คือภาวะฉุกเฉินจริง ๆ ต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ยังมีอาการอื่น ๆ อีกอย่าง เช่น ปวดหลังแล้วมีไข้ร่วมด้วย หรือว่าน้ำหนักลดฮวบฮาบเลยแบบไม่รู้สาเหตุ อันนี้ก็ไม่ควรปล่อยผ่านนะคะอ้อแล้วก็อีกอย่างที่อาจจะดูไม่เกี่ยวกับร่างกายโดยตรง แต่สำคัญไม่แพ้กัน คือการที่เราไม่ฟังคำเตือนคำทักท้วงจากคนรอบข้างที่เขาหวังดีกับเราอะค่ะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณอันตรายเหมือนกันนะ
จริงเลยครับ พอพูดถึงเรื่องหลังเรื่องกระดูกเนี่ย ผมนึกภาพตามเลย บางทีเราเห็นผู้สูงอายุบางท่านนะครับ ที่ตัวเตี้ยลงเยอะๆ หรือว่าหลังค่อมมากๆ จนเหมือนต้องก้มมองพื้นตลอดเวลา คล้ายๆผู้เฒ่าเต่าในการ์ตูนดราก้อนบอลอะไรแบบนั้นเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งอาการแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสิ่งที่เรียกว่ากระดูกสันหลังหักยุบตัว ใช่ไหมครับ คือกระดูกมันทรุดลงมาเอง
ถูกต้องเลยค่ะ vertebral compression fracture ค่ะ แล้วการหักยุบแบบนี้นะคะ มันไม่จำเป็นต้องเกิดจากการแบกของหนักเสมอไปนะ บางครั้งมันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า pathologic fracture คือกระดูกเรามันอ่อนแออยู่แล้วเป็นทุนเดิมอะค่ะทำให้มันหักได้ง่าย ๆ เลย จากแรงกระแทกเบาๆ หรือบางทีแค่ไอจามแรงๆ ก็หักได้
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่พบบ่อยมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้กระดูกอ่อนแอแบบนี้ก็คือโรคกระดูกบาง แล้วก็โรคกระดูกพรุนหรือ osteopenia กับ osteoporosis นะคะ ซึ่งอันนี้มันก็สัมพันธ์กับอายุที่มากขึ้นเนาะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุ 65 ปีขึ้นไป หรือผู้ชาย 70 ปีขึ้นไป อันนี้คือตามเกณฑ์ที่ควรจะตรวจวัดมวลกระดูกกันแล้วค่ะ หรือบางทีก็เกิดเร็วขึ้นได้ในคนที่หมดประจำเดือนเร็ว หรือมีปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ
อืม ครับ นอกจากเรื่องอายุแล้ว มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้กระดูกเราอ่อนแอลงได้
มีอีกเยอะเลยค่ะ อีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ภาวะขาดวิตามินดีค่ะ เพราะวิตามินดีเนี่ยมันจำเป็นต่อการดูดซึมแคลเซียมเนาะทำให้กระดูกแข็งแรง คนที่ไม่ค่อยได้เจอแดด หรืออย่างผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังตั้งแต่ระยะ 3 ขึ้นไป อันนี้ก็เสี่ยงค่ะ เพราะว่าไตจะเริ่มสร้างวิตามินดีในรูปแบบที่ร่างกายเอาไปใช้ได้เนี่ยน้อยลง
อ๋อ เกี่ยวกับไตด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีพวกภาวะเกี่ยวกับฮอร์โมน อย่างเช่น ไทรอยด์เป็นพิษ หรือว่าต่อมพาราไทรอยด์ทำงานมากเกินไป พวกนี้ก็ส่งผลต่อมวลกระดูกได้เหมือนกัน จะเห็นว่าสุขภาพกระดูกเราเนี่ยมันเชื่อมโยงกับระบบอื่น ๆ ในร่างกายเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
แล้วเรื่องยาที่เรากินเป็นประจำเป็นไงครับ มีผลกระทบไหม มีผลค่ะ โดยเฉพาะถ้าใช้ยาบางชนิดเป็นเวลานานๆนะคะ ตัวที่เจอบ่อยๆ และสำคัญเลยก็คือกลุ่มยาสเตียรอยด์ค่ะ อันนี้ใช้รักษาโรคเยอะมาก นอกจากนั้นยาบางกลุ่มที่ดูเหมือนใช้กันทั่วไปอย่างยาลดกรดในกระเพาะกลุ่ม PPI เช่นโอเมพราโซลหรือยาต้านเศร้ากลุ่ม SSRI อย่างฟลูออกซิทีนเนี่ย ถ้าใช้ต่อเนื่องนานๆ ก็อาจจะเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้กระดูกบางลงได้เหมือนกันค่ะ
เหรอครับ ยากลุ่มนี้ใช้กันเยอะนะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้ยาเหล่านี้อยู่เป็นประจำนะคะ ก็อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอดูเกี่ยวกับความเสี่ยงเรื่องกระดูกด้วยค่ะ
โห ฟังดูแล้วมีหลายปัจจัยที่เราอาจจะนึกไม่ถึงเลยนะครับเนี่ย สรุปแล้วก็คือหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการฟังเนาะ ฟังทั้งเสียงเตือนจากร่างกายตัวเอง แล้วก็ฟังคำแนะนำจากคนรอบข้างด้วย อย่าละเลยอาการปวด หรือคิดว่าเฮ้ยยังไหวอยู่ ทั้งที่จริง ๆ อาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ คือถ้ามีอาการที่น่าสงสัยหรือว่ามีปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่เราคุยกันมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอายุ โรคประจำตัว หรือการใช้ยาบางชนิดนานๆ เนี่ย ควรจะปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อตรวจประเมินเพิ่มเติม อาจจะต้องตรวจมวลกระดูกหรือตรวจระดับวิตามินดีดู การที่เรารู้เท่าทันความเสี่ยง แล้วก็จัดการตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยสำคัญที่สุดเลยค่ะ ในการป้องกันปัญหากระดูกระยะยาวค่ะ โดยสรุปนะคะ สัญญาณเตือนจากร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นอาการปวด หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่เราสังเกตเห็นได้เนี่ย มันมีค่านะคะ อย่ามองข้ามเด็ดขาด การที่เราตระหนักถึงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ทั้งจากอายุ โรคประจำตัวยาที่ใช้หรืออื่นๆ แล้วก็หมั่นตรวจเช็คร่างกายเมื่อถึงเวลา หรือเมื่อมีข้อบ่งชี้เนี่ย ถือเป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ ในการดูแลโครงสร้างหลักของร่างกายเราให้แข็งแรงไปนานๆนะคะ
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า บางทีภาระที่เราแบกกันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักจริง ๆ หรืออาจจะเป็นภาระทางใจความเครียดต่างๆนะครับ มันอาจจะกำลังค่อยๆ กัดกร่อนโครงสร้างที่ค้ำจุนชีวิตเราอยู่เงียบๆก็ได้ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย ก็อยากให้ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะครับว่า มีสัญญาณเตือนอะไรที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไปบ้างหรือเปล่าครับ